เจอบอสแล้ว ไม่เหมือนไม่โดนอะไรเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lin Xili วันนี้เราจะมาแปลงร่างแมวไข่ N102 ไข่โบราณ N102 สิ่งมีชีวิตลึกลับที่มาในรูปของไข่ คราบสกปรกเกาะอยู่ที่พื้นผิวของมันมานานหลายปี และการสึกกร่อนเผยให้เห็นคำว่า N102 สลักไว้อยู่ในตัวมันโจมตีเดี่ยว ไข่สีเขียวน้ำเงิน N102 สิ่งมีชีวิตลึกลับที่มาในรูปของไข่สีเขียว ที่ปรากฏให้เห็นสัญญาณอ่อนๆของสิ่งมีชีวิตข้างใน เก่งกับเอเลี่ยน เดี่ยวเหมือนเดิม เขียว เขียว ไม่บอกอะไรเลย วิวัฒน์ได้เลย เป็นแคทซาน แคทซาน ผู้นำฝูงแมวป่าที่อาศัยอยู่ในป่า คอยล่าอาหารมาให้ภรรยาที่ไม่เคยหิวโหย ที่ไม่เคยหยุดหิวโหย เก่งกับเอเลี่ยน มือสังหารเบอร์ฮีมอสโจมตีพื้นที่ กลุ่มด้านจะรอด้วย แล้วมันโหนออกมาจากหลุมดำใช่ไหมนั่น เข้าดวงจันทร์ โจมตี เก้าร้อยสามสิบ แพงกว่าตัวที่แล้วอีก โหลดเร็วอยู่นะเนี่ย นั่งตะโกนอยู่ตรงเนี้ย เจอบอสแล้ว ไม่ เหมือนไม่โดนอะไรเลย โดนอะไรเนี่ย ติดเอฟเฟกต์ แล้วมันรวมกันเป็นก้อนเถาวัลย์เนี่ย เหมือนสาหร่ายอะไรสักอย่าง ติดเอฟเฟกต์กันใหญ่เลย ตายหมดเลย เลอเมอร์ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ยังไม่ตายสักตัวเลยนะ ตายหมดเลย วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Lin Xili ด้วยนะคะ บ๊ายบาย